สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูหยินอีกแล้วค่ะ ในหน่วยน้ำใสไหลเย็น วันนี้ค่ะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับแหล่งน้ำเนี่ยว่ามีแหล่งน้ำอะไรบ้าง มีทั้งแหล่งน้ำที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แล้วก็แหล่งน้ำที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ
แหล่งน้ำมีสองประเภทค่ะเด็กๆ 1. แหล่งน้ำที่เกิดโดยธรรมชาติ 2. แหล่งน้ำที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะเด็กๆ แหล่งน้ำที่เกิดโดยธรรมชาติ หมายถึง แหล่งน้ำที่เกิดขึ้นจากการกระทำของธรรมชาติค่ะเด็กๆ เช่น มหาสมุทร ทะเล แม่น้ำ เป็นต้นค่ะ 2. แหล่งน้ำที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆ ค่ะเด็กๆ เช่น เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า น้ำกินน้ำใช้ เพื่อทำการเกษตร ป้องกันอุทกภัย แหล่งน้ำที่มนุษย์สร้างขึ้นได้แก่ บ่อน้ำ อ่างเก็บน้ำ เขื่อน เป็นต้นค่ะเด็กๆ ชนิดของน้ำ น้ำมีสองชนิดค่ะเด็กๆ ได้แก่น้ำจืด น้ำเค็ม น้ำจืดเราสามารถพบเจอตามแม่น้ำลำคลองค่ะ ส่วนน้ำเค็มเราสามารถพบได้ที่ทะเลค่ะเด็กๆ
หลังจากที่เด็กๆไปเรียนรู้มาแล้วใช่ไหมคะเกี่ยวกับแหล่งน้ำเนี่ยว่ามีที่ไหนบ้าง วันนี้ค่ะครูหญิงก็มีใบงานมาให้เด็กๆทำพร้อมกับแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษเด็กๆ อย่าลืมทำมาส่งคุณครูหยินด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
กิจกรรมวันนี้ กิจกรรมที่ 1 ให้เด็กๆโยงเส้นจำนวนหยดน้ำที่เท่ากับตัวเลข และกิจกรรมที่ 2 ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษหน้าที่ 2 ให้เด็กๆเขียนตัว A ใหญ่และ A เล็กนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปมาส่งคุณครูด้วยนะคะ